สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ PANYA PARWY ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคน วันนี้ PANYA PARWY กำลังจะประกอบชุดเครื่องเล่นอยู่ในงานที่อำเภอยางชุมน้อยนะครับ PANYA PARWY ก็มาประมาณสัก9 โมงเช้า ตอนนี้ก็6 โมง 10 นาที6 โมง 10 นาทีแล้วครับตอนนี้ PANYA PARWY กำลังประกอบชุดเครื่องเล่นชุดบ้านบอลของ PANYA PARWY ก็เสร็จไปแล้ว หนึ่งแล้วก็เป็นชุดสปริงว่างๆอย่างนี้2 ตัว PANYA PARWY ก็เสร็จทำเสร็จไปแล้วพี่น้อง ชุดนี้ PANYA PARWY ได้ทำเสร็จไปแล้ว3 วงครับ
ค่อยตามเจ้ามาอีกแล้ว
โอเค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 นะ อันนี้หนูหนูมาอุดหนุนครับ ครับ2 คน เดี๋ยวดูเวลาให้ชึบได้สีน้ำเงินอ่ะ2 คนใส่เลยอ่ะตะกี้พูดถึงเรื่อง ปัญญามา3 โมงเช้า นี่เป็นเวลา6 โมง 10 นาที PANYA PARWY ก็เพิ่งจะประกอบเสร็จพี่น้อง PANYA PARWY ทำคนเดียวนะพี่น้อง ลูกก็มาไม่ได้หรอกเป็นลูกสาวน้อย ลูกสาวน้อยพี่น้องมาไม่ได้ แม่ก็ต้องอยู่กับลูกสาวผมก็ต้องไปตะลอนตะลอนคนเดียวพี่น้องทำคนเดียว ทำคนเดียว ก็ต้องสู้ไปนะพี่น้อง PANYA PARWY สู้เพราะว่าดูคลิปคนขาด้วนเยอะๆคนแขนด้วน เห็นเขาเอาเท้าทำเขาไม่มีมือเขาเอาเท้าทำได้เลย PANYA PARWY ก็เลยมีพลังพี่น้อง ชุดนี้3 ตัว PANYA PARWY ทำเสร็จแล้ว3 ตัว PANYA PARWY ทำตั้งแต่เช้านะพี่น้อง แดดจัดๆเลยนี่มีอาการหวิวๆ <laughs> จะเป็นลม นี่ทำเสร็จไปแล้วก็มีเด็กๆมาอุดหนุนอยู่นะ แต่ยังไม่ถึงวันงานนะอันนี้ PANYA PARWY มาก่อนวันงาน มาก่อนวันงาน1 วัน นี่6 โมงกว่าแล้ว PANYA PARWY ยังทำไม่เสร็จ ชุดสไลด์พี่น้องชุดสไลด์กำลังทำชุดสไลด์ของ PANYA PARWY สไลด์มาใส่เด้งดึงกำลังจะทำก็ไม่เสร็จน่าจะพรุ่งนี้อีกครึ่งวันพี่น้องถึงจะเสร็จครึ่งวันถ้ารวมชุดทั้งหมดเนี่ยพี่น้อง มา ปัญญาเก็บทั้งวันเลยเก็บตั้งแต่เช้ายันเย็น ถึงจะเสร็จพี่น้องคิดดูว่าใช้เวลาขนาดไหน เก็บตั้งแต่เช้านะ PANYA PARWY เก็บตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยยัน 5-6 โมงเลยถึงจะเสร็จ เก็บนู่นเลยสไลด์ด้วยแล้วสปริงบอร์ดด้วย ผมเก็บคนเดียวนะพี่น้องใช้เวลามาก ใช้เวลามากแล้วประกอบผมว่าประกอบคนเดียวนะพี่น้องไม่มีใครมาช่วย ประกอบคนเดียวชุดสไลด์ พี่น้องคงเคยเห็นแล้วที่ผมทำ ผมประกอบคนเดียวก็ค่อยๆค่อยๆทำก็ขึ้นลงขึ้นลงอยู่นี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็ทำคนเดียวเพิ่งจะเสร็จตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าน่าจะไม่เสร็จน่าจะมืดก่อนพี่น้อง น่าจะมืดก่อนก็ พรุ่งนี้น่าจะทำก็ไม่น่าจะเกินครึ่งวันคงจะเสร็จ มันจะช้าอยู่ตรงขันน็อตนะพี่น้อง จะช้าอยู่ตรงขันน็อต นะอันนี้ชุดมันผมก็เอามาลงจากรถมาแล้วผมต้องใส่รถพ่วงมานะพี่น้อง เนี่ยผมต้องใส่รถพ่วงมา ผมก็มีรถปิกอัพด้วยใส่รถพ่วงมาแล้วก็ลากมาพี่น้อง ชุดสไลด์เนี่ยผมต้องลากมา ผมต้องลากมาอยู่ที่บ้านผมก็มีนะอุปกรณ์พี่น้อง ก็มีอุปกรณ์รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าก็เป็นรุ่นเก่าและผมก็ไม่อยากทำเนาะ เปลืองแบต มันไม่ทันสมัยก่อนนี้ผมก็ซื้อมามันก็ ขี่แป๊บเดียวแบตหมดขี่แป๊บเดียวแบตหมดก็ทำให้รำคาญพี่น้อง ผมก็เลยไม่ทำเสร็จแล้วก็มีม้าหมุนอีกชุดหนึ่งอยู่บ้านผมก็ไม่ได้เอามานะ ก็งานนี้กะว่าเอามาก็ ว่างานไม่ใหญ่นะงานเล็กๆพี่น้อง งานมันเป็นท่อเขาอนุญาตให้จุดบั้งไฟท่อ3มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ มัน แต่ก่อนนี้เขาจุดท่อ5ท่อ6นะที่เนี่ย มันก็ดูคึกคืนใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาอนุญาตให้จุดแค่ท่อ3เนาะ ก็เลยดูแล้วไม่คึกคืน ไม่คึกคืนผมก็เลยไม่ต้องเอาม้าหมุนมา ก็มันไม่น่าจะได้เงินเท่าไหร่ก็ เอามาแค่นี้พอ แค่นี้ก็เป็นวันๆแล้วกว่าจะเสร็จเนี่ยพี่น้องผมทำเป็นวันผมมา3 โมงผมก็ได้แค่นี้นะผมมา3 โมงเช้าพี่น้องได้แค่นี้ แล้วก็ประกอบแค่นี้นี่ก็จะเลิกแล้วเหนื่อยมาก จะเลิกแล้วก็น่าจะทำพรุ่งนี้ต่อ จะทำเหมือนหนุ่มแน่นเขาไม่ได้แล้วครับ PANYA PARWY ก็ อายุก็สวแล้วพี่น้อง <laughs> พี่น้องคงเห็นหน้าตาผมแล้วเนาะพี่น้อง นี่แหละผมก็ทำคนเดียวพี่น้อง นี่แหละมีใครเหมือน PANYA PARWY มั่ง นี่แหละ PANYA PARWY ทำคนเดียว นะพี่น้อง เนี่ย แล้วดูเหมือนกับฝนจะตกด้วย คืนนี้ต้องหนีฝนนะต้องหาวิธีหนีฝน นะ ก็รายงานให้พี่น้องทราบนะพี่น้อง วันนี้ยังไม่มีเด็กมาเท่าไหร่ก็พอได้ค่ากับข้าวไป ร้อยครึ่งร้อยพี่น้อง พอได้ค่ากับข้าว วันนี้พี่น้อง PANYA PARWY ก็ลงคลิป ไว้แค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงคลิป อีกทีหนึ่งเป็น EP ที่2ของชุดนี้ ของชุดที่ผมลงนี่ วันนี้ให้เป็น EP ที่1พรุ่งนี้เป็น EP ที่2ผมก็จะลง รายงานให้พี่น้องดูเงี้ย ก็วันนั้นผมไป ลงยังชุมใหญ่เนาะที่พายุพัดผมไปผมก็ไม่ได้ไปลงที่ไหนอีกเลยผมก็มาลงที่นี่เป็นครั้งที่2ที่โดนหลังจากโดนพายุที่บ้านยังชุมใหญ่อำเภอยังชุมน้อย ไปโดนพายุที่นั่นก็ได้เงินมา 5,000 พี่น้องได้ 5,000 ได้ 5,000 ก็ถือว่าดีอยู่วันนั้นถือว่าหมานนะพี่น้องสไลเดอร์หนีผมก็เลยเก็บคนเดียวพี่น้อง หมาน อะไรคลิปนี้ขอจบแค่นี้ เดี๋ยวรายงานกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง สวัสดีครับ